ทิตาโพวินยูอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวา จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิ สิโกโอปานายิโก เวทิตาโป วิญญูอิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก ลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต วมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกนากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย เนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติอิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อารังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึก อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิดโอปนยิโก ที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุค คู่แห่งบุรุษสี่คู่ ตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโต วะกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลิกรณิโย เป็นที่ผู้บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ อิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตตาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวะติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยะติทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ เรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโต วะกะสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย ผู้ควรรักทักษิณาทานอัญชลิกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัม สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสติ ตอนนี้คณะสงฆ์ท่านมาถึงบริเวณลานธรรมแล้วนะฮะญาติโยมที่ยังไม่ถึงบริเวณลานธรรมก็หยุดเดินก่อนเดี๋ยวเราจะสวดวันทาขอขมาพระ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัตเมพันเตวันทามิสัง มะมะเมโทสังขมัตเมทังเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัต พันเตวันทามิอาราเมปัตเสมายังโพธิรุกขังเจติยังสัพพเมโทสัง พันเตวันทามิกลุอุปัชฌายะจาริยคุณังสัพพเมโทสังขมัตเมพันเตวันทามิพันเตภควะโลกนาทังอติตาเมโทสังอนาคตังเมโทสังปัจจุปันนังเมโทสังขมัตเมพันเต ทุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโต ภวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโน โตสาวกสัง พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์มาตัง คุณังอังวันตามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทา ผู้มีพระคุณโดยความเคารพครุ ยาจริยคุณังอังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทา ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ ญาติโยมเดินต่อมาเลยนะฮะที่ยังไม่ครบจำนวนรอบก็เดินต่อให้ถึงลานธรรมเลยเชิญเลย
ไหนดอกมะลิหายไปไหน แป๊บเดียวเอง
ประชาสัมพันธ์ครับ ท่านเจ้าของรถยนต์อีซูซุหมายเลขทะเบียน ขอไก่ขอไข่กอไก่สามหกสามหนึ่งนครสวรรค์ ขยับรถของท่านด่วนครับเจ้าหน้าที่จะเต็นท์ไปเก็บ ประชาสัมพันธ์ครับ ท่านเจ้าของรถยนต์อีซูซุหมายเลขทะเบียนขอไข่กอไก่สามหกสามหนึ่งนครสวรรค์ ขยับรถของท่านด่วนครับขอบคุณครับ